ออกข้างไปครับ
ครับ
สีชมพูเป็นฝ่ายได้บอลไปนะไม่ใช่
และเปิดบอลโดยสีฟ้านะครับตอนนี้บอลอยู่ที่
สีฟ้าครับ
KACHA นะครับ แต่คชา
แล้วก็ไปอยู่ที่กรรมการแล้วกรรมการเคลียร์มา
นะฮะ ครับผม
ละเอียดไปนะ
เป็นการเปิดบอลของสีฟ้านะครับโดยน้องยศเปิดเข้ามา
<laughs> ละเอียดไป โดนไปอีกคน
ครับผมนี่มันสนามเล็กนะครับนึกว่าเล่นรักบี้หรือยังไงครับ นะครับ เอาละฮะสีชมพูต้องการแค่2ลูกแล้วบอลอยู่ที่น็อตเปิดมาโอ้โหนิดเดียวครับ
เอาละครับ
นะฮะ เอาละตอนนี้สีฟ้ามีการเปลี่ยนตัวนะครับสีฟ้า
เอาละครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับขอเปลี่ยนตัวนะครับ
มีการเปลี่ยนตัว สักครู่นะครับสีฟ้ามีการเปลี่ยนตัวครับ นะฮะ
เปลี่ยนเอาเป็น
เปลี่ยนเป็นนะครับ
พุทธลงไปแทน
เมานะฮะพักผ่อนก่อนและลงไปเป็นพุทธิชัย
ถอดเสื้อเล่นดีไหมฮะพุทธ
ครับผม
ดูพุทธร้อน
มาเลโอล็อกหลบครับ นะครับ อยู่ที่เป๊กครับ มาลูกนี้ ยังไงครับโอ้โหลื่นแทนน้องปูนบอลอยู่แล้วคชา
พี่เป๊ปว่ามันสนามมันเล็กไปนะฮะ
ครับผม นะฮะ
ข้ามไม่ถึง
แม่แต่ว่าต้อง
แป๊บเดียวเท่านั้นข้ามฝั่งไปแล้ว
จังหวะนี้นิดเดียวเองนะฮะข้ามคานไป นะครับโอ้โหชาร์จกันแบบนี้
ยังไม่ทัน จะพากอะไรเลยไปเข้าอีกข้างแล้วนั่นไปอีกแล้ว
นะครับผม เรียกว่า นิดนึงเอ้าแล้วยังไงครับโอ้โหลูกนี้แม่เกือบไปนะครับเป๊ก
โดนแน่โดน
แม่เป๊กมันลื่นไปใช่ไหมครับเป๊กน่าจะใส่สตั๊ดเลยนะครับเป๊ก
ลังเล็ก
เป๊กดู
โอ้โห
โอ้
เอาออกแผ่น
นะครับผม ครับติดได้อย่าเด้งมาทางนี้นะครับผม เอาละฮะเวลาตอนนี้เหลืออีก5 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับฟุตบอลนัดพิเศษนะครับตอนนี้สีชมพูยังตามอยู่2ลูก และงัดมาลูกนี้ ต้องบอกโอ้โหระวังตากล้องหลบนะครับโอ้โหลูกนี้นะครับแม่เสียวเสียว
โอ้มอนิเตอร์เกือบไปแล้วนะครับผม